บทที่6เอวเมสุตังเอตังสมยังพะวาภาลนานสิยังวิหะรันติอิสิปัตเนขาทาเยตะโลคภะควาปัจจักวิคิเยพิกุอามันเตสิเทวเมพิกาเวอันตาปัพระชิเตนะสะนสะสวิตะพังโยจายังกาเมสุกาเมาม,มาสุลิกานุขโย กามสุกามะสุขลัติกานุขโยหิโนคโมโปทุชนิโกอะนัสติโยอะนันตทิสัทธิโตโยจะยังอัตตะกิมะลานาฐานุโยโคทุโคอะนัสิโยนัฐนัทธิโตเอเตเตพิกเวอุโพอันเตอนุปะคัมมะมัชชิมาปัทิปทาตะ ทัฏฐะเตนะสัะสัมอภิสัมพุทธาจักขุกรณียะนะกกรณีอุปสามายะอภิยายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกะตะมาจัดสาภิกเวมะชิมาปฏิปทาทถาะคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียะนะกกรณีอุปสามายะอภิยายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติเมอะยะเมวะ อริโยอัตถังคิโกไมโขเสยทีทางสัมมาทิฏติสัมมาสังคโปสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชิโสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตทาคเนเตอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิยายะสัมโพธายะนิพายะสังวัตติ อีทังขปะนะพิกเวทุกขาอริยสัจจังชาปิติทุกขาชาลปิติทุกขามาละนำปิทุกขังโสกะปะริเทวะทุกขโมทัสตุปาสสาปิทุกขาอเปหิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนละพันติตัมปิทุกขังสักคติเตนะอัตปจุปทานัตติธาทุกขาอริโท ภะงถโขปะนะพิกเวทุกขสมุทัโยอริยสัจจยาตังตัณหาโโนภวิกาัติลาทัคสะหตาตะละตะลาภิณตินีเสียทีทางกามาตัณหาภาวะตัณหาวิภายะตัณหาอีทางโขปะนะพิกเวทุกขนิโรธอริยสัจจโยตัสเยวะตัณหายะอภิอเสสวิขลาขะนิโรธ จาโคปะทะสิสังโคมุติอะนาละโยอิทังโคปะนะพิกขเวทุกขะนิโรโทคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอะยะเวเมวะอริโอคัตถังคิโกมะโขเสยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังคโปสัมมาวาจาสัมมากัมมัโตสัมมาวายาโม สัมมาอาชีโวสัมมาวายามมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทางทุกขังอริยสัจจังติมีพิกเวบุเพอานุสุเตสุธาเมสุจังขุทัพปิิยานังทัพปิิปัญญาทัพปิิวิชาอุทัพปิิอโลโกทัพปิิตังขุปะิทางทุกขังอริสัอริยสัจจังปะลิเยยันติมีพิกเวบุเพอานุสุเตสุธาเมสุจังขุทัพปิิยานังทัพปิิปัญญาทัพปิิวิชาทัพปิิอโลโกอุทัพปิิ อโลโก้ทัพพิตังโขปฏิทังทุกขะอริยสัจจังติเมพิขเวบุเพอนุสุเมสุธรรมเมสุจังขูทัพทิยานังทัพพิปัญญาทัพพิวิชาทัพทิอโลโกทัพพิตังโขอุทัพพิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจติติเมพิขเวบุเพอนุสุเจสุจังจังเมสุจังขูทัพทิยาหนังทัพฏิปัญญาทัพฏิวิชาทัพทิอโลโก เทพบัิตทางโขปัติทางทุกขสม,มุทะโยอริยสัจจังปะหาติตัมติเมพิขะเวบุพเพนุนนน bro, นนสุเตสุธรรมสุจังขูเทพบัณฑิยานังทัิปัญญาทพฏัณิวิชาทพบัิอะโรโกทพัิตัางโขปฏิทางทุกขสมุททโยอริยสัจจังปะหินันติเมพิคะเวบุพเพนุสุเตสุธรรมสุจังขูเทพัณฑิยานังทพฏัิปัญญา ผุท้ปฏิวิชาวทัาปทิอโรโอโกทัาปทิตังโขอุทัาปทิอีตังทุกขะนิโรโทเริยสัจจังติเมพิขเวภูเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจังขุทัาปทิญาณังอุทัาปทิปัญญาผุท้ปฏิวิชาวท้าปทิอโรโกอุทัาปทิตังโขปฏิตังทุกขะนิโรโทเริยสัจจังสัจจิกาตัมปิปันติเมพิขเวภูเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจังขุทัาปทิญาณังอุทัาปทิปัญญาทัาปทิ วิชาเถริทธิอโลโกเถพิทธิตังโขปฏิตังทุกขะนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกะติเมผิกขเวอุเพอนุสุเตสุธรรมสุจังคูเถพิทธิญาณังเถพิทธิปัญญาเถพิทธิวิชาเถพิทธิอโลโกเถพิทธิอิตังทุกขะนิโรโทขะมินีปฏิปทาอริยสัจจติเมผิกขเวบุเพอนุสุเตสุธรรมสุจังคูเถพิทธิญาณังเถพิทธิปัญญาเถพิทธิวิชาเถพิทธิอโลโกเถพิทธิ ตังขูทะพุทธิอุปทะทุกขะนิโรธาขะมิณีปัทิปทาอริยสัจจังพาเวตัมติเมพิกขเวภูเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจังขูทะพุทิยานังทะพุทิปัญญาทะพุทิวิชาวทะพุทิอรโลกอุทะพุทิตังโขปฏิถทางทุกขะนิโรธาขะมิณีปฏิปชาอริยสัจจังภาวิตัมติเมพิกขเว อุเพนุสุเตสุธรรมสุจังขูทัพธิญาณังทัพธิปัญญาอุทัพธิวิชาทัพธิอโลโกอุทัพธิยาวจีจะมีพิกเวอิเมสุจัตตุสุอิระยะสัจเจสุเอวันติปรันตังเทวทาสกาลังยะทธภูตังยานสนังนวิสุทางอโหสิเนวตาวหัง พิกเวทะเถระเกโลเกสภามะเกสพามามะเกสพามามะนิกายาปชชายะสเทวะมนุษยายะอนุตตะลังสัมมาสัมโพธิสัมมาสัมพุทโปัจจังยาสิงยะโตจะโขเมพิกเวอิเมสุจันเตสุอริยจัจเจสุเอวันตังพิกวันตังทัทธเทวการังยาทัพภูตังยะนัทถานังสุวิสุธังอโหสิอะถัง พิเขเวสัทวะโลเกโลเกส,มเกสัมมารเกสัพพามะเกสัตสมัมณพมานิยาปชายะสัทวะมนุสายะอนุตตะลังสัมมาสัมโพธิสัมมาสัมพุโทโธปัจจังยาสิงยาณจตตมาณมีทางสุนังอุปทะติฐิอุป,ะทะทอปกาปาเมวิมุติ อะยม,มัติมาชาตินติธานิปุเพภาพาะภวติอิทมะโอจะพภะวาอันตามนาปจ,จะวคิยาภิกขุภะวะโตภาสิตังอาภาภินันถุงอมิสัาจจะปนาเวยะลกสะสมิงพัทยมานีอายะสมัมมโตโกธัญสัตวิละชังวีตะละมะลังธรรมะมังจะขุงอุทาปติ ยังกิจิสมุทธะธรรมมังสัพังตังนิโรธธรรมมันติปเวติเตจะพรคขวตาจะธรรม,มาจากเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมพะคกวัตตาภารานสิยังอิสิปตนีมิขทาเยอนุตตะลังธรรม,มาจากกังปวัตติตังอปวัตติยังสัมณีน,นาวาพัมมาณมีนาวาเทวณะวามารลนะวา คมานุนาวานะเจจานิวาโลกะสมิงติภุงวันางเทวะนางสัตว์ทางสุตตวาจตุมหาราชิกาเทวสัทธมนุษาเวสุงจตุมหาราชิกานางเทวนางสัตว์ทางสุตวตว่าตวติสังเท,วา,งทางวาสัทธมนุษาเวสุงตาวติสานางเทวะนางสัตว์ทางสุตตวา ยามาเทวะสัทธามนุษสาวสุงยามะนางเทวะนางสัทธังสุตตวาสุจิตาเทวสัทธามนุษสาวสุงสุจิตานางเทวะนางสัทธังสุตตวานิมานะรตีเทวสัทธามนุษสาวสุงนิมานะรติตังเทวนางสัทธังสุตตวาปาละนิมิตวาสัตวตีเทวสัทธามนุษสาวสุงปาละนิมิติตวะสัตตีนางเทวะสัทสุตตวา พม,มากายิกาเทวาสัทมนุสสาวสุงเอตัมพระวันตาภารณสิยังอิสิป,ปัตเนมิฆะเยอ,อนุตตะลังธรรมาจากกังปรวิตติตังอปวัตติยังสามารถเนนวาพม,มานะเนนวาเทวะนะวามาเนะวาพม,มานาวาเกเนจนจิโลกัสสมิงติอิชิเฮเตนะคะเนนะเตมนุตุหเตนะ ยะวาพมโลกาสันโทอัปะคัจฉิอัจยจัตทะสยะหศีโลกาทาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะม,ามาโะโนจะโอลาโลโอภาโสโลโกเกปตุละโหสิอติกัมเมวเทวนางเทวนุภาวังอัคตูภคะวาอัธานางอุทานีสิอัญยาสิวะัตะโพโกทันโยอัจยาวาสิตโก โพกันทะโยติอิติอิหังอายะสมันโตโกทัญญาสัตยอะยัตโกทัญโยเทวนามังอะโหสิตี